โอ้ กระเป๋า
นี่ใครร้องเพลง นี่พี่ฟ้าร้องเพลงให้ฟัง
เจ็บปะ ดันมาดันดัน
หลังเสาผมแอบหลังเสา แอบหลังเสาคิดว่ามีตัวอยู่ข้างใน
เจ็บเจ็บเจ็บ
พบศัตรูแล้ว
ล้มสองแล้วเนี่ยนุ้ยนุ้ยระวังหลัง
First blood. ขอบคุณนะ Double kill.
<laughs> นุ้ย ยิงไหม
ขอบคุณนะ
Look at me go. I'm not the old me no more.
พี่ไกด์ไอยพี่ไกด์อะไร
คือไก่ ใครคือไก่
จะบอกว่าจะบอกว่าพี่ไปแล้วจะพูดว่ากูกุ๊กไอ้เหี้ยเป็นพี่ไกด์ สมองมัน
กิล cooldown อยู่
เอ้ขึ้นไว้ทำไม
ยุ่ง ไอ้เสื้อส้มโดนไปหกสิบสองร้อย สองที ไม่หมดมั้งหินสอง ไอ้ท็อปปีนขึ้น ตรงกลางมีนะ ไม่มี ปรับเพื่อนมี นี่นี่นี่ อยู่ข้างล่างนั่นแหละอยู่ตรงประตู ระวังนะ
First blood.
ท้ายหนึ่ง ใครตายวะ ไม่มีใครตาย
Look at me go. I'm not the old me no more.
อะไรที่โค้ง
ขอของหน่อย
ได้
ขอบคุณนะ
ไอ้ว่าทำบ้าง
ไปยัง ไอ้หรือ
มี ฉันก็คือรักแท้
โอ้ยโคตรเจ็บเลยอะไอไอตัวโดนมาร์กเนี่ย
<laughs> คนหนึ่งไม่ค่อยเจ็บคนหนึ่งโคตรเจ็บเลย
ไม่เขาไม่ค่อยเจ็บแม้แต่ว่าพี่ก็ยิงอีกตัว
ไม่
First blood.
ตายห่า
พบศัตรูแล้ว
ซ้ำบ้าอะไรชงกวงอัดหน้าเต็มๆเลย
ด้วย
ก็ชาร์จปืนอยู่อ่ะ
Double kill.
มันวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วสองตัว
Double kill.
ซ้ำดิซ้ำดิอีท็อปซ้ำดิอีท็อป อีท็อปนี่ไม่เคยซ้ำ
เขาไม่ซ้ำคนดี
เออไอ้ห่าเอ้ย ไม่ซ้ำตบไอ้ท็อปเลยไหมเนี่ย
มีแต่หัวแคน เรียก
Look at me go. I'm not the old me no more.
ของอยู่นี่
เรื่องฉันฉันรู้อยู่
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ไม่เป็นไร
หนึ่งร้อยไปเลย
เออเลขก็ไม่เสียเท่าเราหรอก แต่บอกใคร <laughs> เป็นบ้าเหรอ โอ้ย บีเอสท็อปวิ่งไปแบบนั้นเหมือนตัวเองตัวเล็กอ่ะ ก็มาตอบกันว่าตัวเล็กวิ่งสั้นไม่ทำ
First blood.
โอ้ยวิ่งทุกตัว
โอ้โห ตรงนี้หมดเลย เวเตอร์ทั้งตี้ เวเตอร์ทั้งตี้
Double kill.
เฮ้ย
แล้วท็อปจริง
ไม่ใช่
มันเหลือสองตัวหรือเปล่า
ๆว่าเหรอกด
ไหวชิว
โอ้โหท็อปมันผ่านวิกฤตมา เดี๋ยวให้เสียชื่อเสียงท็อป
เฮ้ย
ท็อปหลังชุบคัน
Triple
นี่
เช
kill.
ด เอ๊ะ
นี่แหละไอ้ท็อปชีวิต ท็อปมาเล่นไกล
เอาเรื่อง
คิดจบเกมนี้แล้วก็บอกว่าผมจะนอนแล้วนะครับพี่ พรุ่งนี้ไปโรงเรียน นี่ไง